ป้ายแบบไหนเสียภาษีน้อยที่สุด หรือว่าถูกที่สุดนั่นเองนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมออยากทราบไหมล่ะครับว่ากรณีที่เราเปิดร้านค้า มีการค้าขายและมีการติดป้าย เพื่อที่จะโฆษณาสินค้าหรือว่าหารายได้เนี่ย ป้ายที่ราคาถูกอัตราภาษีถูกที่สุดนะครับ ก็คือป้ายที่มีอักษรไทยภาษาไทยล้วนๆเลยนะครับ และเป็นเป็นลักษณะที่อักษรเนี่ยไม่สามารถจะเคลื่อนที่หรือว่าเปลี่ยนข้อความอื่นได้เลยเนี่ยนะครับ เป็นป้ายที่อัตราภาษีถูกที่สุด ก็คือเขาคิดอัตรา ห้า บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตรนะครับ อ่าทีนี้เราลองมาดูอัตราภาษีป้ายประเภทอื่นกันนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยที่ข้อความสามารถที่จะเคลื่อนที่เปลี่ยนข้อความได้ เขาก็คิดอัตรา สิบ บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร แต่ถ้าเป็นป้ายที่มีอักษรไทย แล้วมีอักษรต่างประเทศ หรือปนกับภาพเครื่องหมายอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นถ้าเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ ก็คืออยู่นิ่งๆ เป็นข้อความมีอักษรไทยปนกับภาษาต่างประเทศ เขาคิด ยี่สิบหก บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร แต่ถ้าสามารถปรับเปลี่ยนข้อความเคลื่อนที่ได้ ก็อยู่ในอัตรา ห้าสิบสอง บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นป้ายที่ไม่มีอักษรไทยเลยนะครับ ไม่มีอักษรไทยเลยเป็นอักษรภาษาต่างประเทศ หรือมีเครื่องหมายใดๆ เครื่องหมายอื่นๆนะครับ หรือป้ายที่มีอักษรไทยด้วย แต่อักษรไทยบางส่วนหรือทั้งหมดเนี่ยอยู่ใต้อยู่ต่ำกว่าอักษรภาษาต่างประเทศ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นป้ายแบบนิ่งๆเลยนะครับ เปลี่ยนข้อความไม่ได้ เขาคิดอัตรา ห้าสิบ บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร แต่ถ้าเป็นป้ายข้อความที่เคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับ เขาคิดในอัตรา ห้าสิบสอง บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร ซึ่งถือว่าแพงที่สุดในบรรดาป้ายทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมมีป้ายที่เป็นอักษรไทย นะครับ ปนกับออยู่ต่ำอยู่ต่ำกว่าอักษรภาษาต่างประเทศ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ห้าสิบสอง บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร ซึ่งแพงมากเลยนะครับ แต่ถ้าอยากจะเสียภาษีป้ายที่ถูกที่สุดเลย ก็คือ ห้า บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร แตกต่างกันมากเลยนะครับ จะต้องเป็นอักษรไทยล้วนที่ไม่สามารถจะเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนข้อความได้นั่นเองนะครับ